สำหรับโอกาสนี้ <coughs> บรรดาท่านทั้งหลาย ได้ร่วมกันสมาทานพระกรรมฐาน แล้วก็สมาทานศีลแล้ว ตอนนี้ไปของบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ตั้งใจคำแนะนำในพระกรรมฐานสี่สิบ เพราะว่ามหาสติปัฏฐานได้แนะนำมันแล้ว สำหรับวันนี้จะแนะนำทั้งด้านในด้านพุทธานุสติกรรมฐานธัมมานุสติกรรมฐานและสังฆานุสติกรรมฐานควบกันไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งในวันนี้ก็จะขอแนะนำเฉพาะในด้านสมถภาวนา ในวันพรุ่งนี้ ในกรรมฐานสามรายการนี้จะแนะนำในด้านวิปัสสนาภาวนา การเจริญพุทธานุสติกรรมฐานธัมมานุสติกรรมฐานสังฆานุสติกรรมฐานทั้งสามประการ ถ้ามีอารมณ์ตั้งมั่นจริงๆก็ชื่อว่าเราได้ผลไปแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในฐานะที่จะส่งความเป็นพระโสดาบัน <coughs> นี่สำหรับการเจริญพระกรรมฐานนี้ตามแบบปฏิบัติ ก็รู้สึกว่าจะมีเรื่องอะไรจุกจิกไว้มาก เช่นให้พยายามตัดอุปกิเลส อารมณ์ที่เป็นอุปกิเลสอย่างหนึ่งสองตัดนิวรณ์อย่างหนึ่ง สามให้มีพรหมวิหารอย่างหนึ่ง แล้วก็สี่ตัดกังวล แล้วก็ห้าจะต้องสนใจกับจริตนี่เป็นเรื่องของแบบ แต่ว่าเรื่องของการปฏิบัติขึ้นอยู่กับกำลังใจอย่างเดียว ถ้ามีอารมณ์เข้มแข็งเสร็จแล้วก็ไม่ต้องสนใจอะไรทั้งหมด แต่ทั้งนี้ขอท่านทั้งหลายได้โปรดอย่าเพิ่งคิด ว่าผมจะเข้าไปคัดค้านคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ความจริงไม่มีอารมณ์ในการตั้งใจในการคัดค้านแต่พูดกันตามผล เพราะว่าการใช้อารมณ์ตามนั้น ก็เพื่อให้ผลกำลังใจมีความเข้มแข็งนั่นเอง แต่ถ้าว่าถ้าเราตัดสินใจเสียเองใช้กำลังเข้มแข็งเสียจริงๆเมื่อจิตคิดถึงพระพุทธเจ้าก็ให้อยู่ที่พระพุทธเจ้าโดยเฉพาะ นิวรณ์ที่ไหนไม่เข้ามายุ่งใจ จริตใดๆก็ไม่ต้องมีความสนใจ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะจิตทรงตัวเสียแล้ว นี่เราก็หวนไปดูคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือบรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายที่ได้บรรลุมรรคผล ความจริงตามพระสูตรต่างๆองค์สมเด็จพระทศพลสอนท่านพวกนั้น สอนตรงเฉพาะจุด ไม่ได้สอนอะไรมากมายอย่างกับสอน บรรดาท่านพระสารีบุตรก็ดีพระโมคคัลลานะก็ดีท่านก็สอนเฉพาะจุด หรืออย่างที่พระเรวัตท่านรับฟังคำสอนจากพระทั้งหลายที่สอนท่าน ก็สอนตัดกำลังขันธ์ห้าเป็นสำคัญ แล้วก็ท่านไปใช้อารมณ์นั้นโดยเฉพาะท่านก็ได้เป็นพระอรหันต์ นี่ความจริง ความรู้ต่างๆที่ท่านสอนมาก็เผื่อว่าเราจะมีความอ่อนในอารมณ์ของจิต ถ้าเราเป็นคนเข้มแข็งเสียจริงๆก็ไม่ต้องคิดอะไรกันมากตัวอย่าง อย่างที่ผมบอกท่านมาแล้วในสมัยตั้งแต่เป็นเด็ก ผมไม่ได้รู้อะไรเลย ในเรื่องรอบๆเป็นเพียงตั้งใจตรงโดยเฉพาะ ฉะนั้นในการเจริญพุทธานุสติกรรมฐานธัมมานุสติกรรมฐานสังฆานุสติกรรมฐานในด้านสมถภาวนา ก็มีวิธีทำอยู่สองอย่าง คือหนึ่งตามแบบปฏิบัติทั่วๆไป ให้รู้จักการควบคุมอารมณ์ให้ทรงตัวนี่มีความสำคัญมาก แล้วก็ยังไม่ต้องใช้ความคิดยังไม่ต้องใช้ปัญญา ใช้อารมณ์ทรงตัวเฉยๆอย่างท่านที่ท่านสอนว่าจงภาวนาว่าพุทโธ อย่าลืมนะว่าพุทธานุสตินี่ไม่มีอานาปานุสติบวก ถ้าเราตั้งใจจะภาวนาว่าพุทโธก็ให้จิตมันอยู่แค่พุทโธอย่างเดียว อย่าให้ไปถึงธัมโมหรืออย่าให้ไปถึงสังโฆเพราะเราตั้งใจไว้เฉพาะพุทโธอย่างเดียว แล้วก็ภาวนาอยู่อย่างนั้นตามสบาย อย่าไปเร่งอย่าไปรัด อย่าไป ว่าเร็วๆหรือช้าเกินไปเร็วเกินไปให้จิตมันเหนื่อย ให้จิตเป็นกังวล ทำแบบสบายๆพุทโธพุทโธพุทโธนึกไว้ใจมันเรื่อยไปจะนั่งอยู่จะยืนอยู่จะเดินอยู่จะนอนอยู่ ทำได้ทั้งสี่อิริยาบถ ให้จิตมันจับอยู่ในคำว่าพุทโธอย่างเดียว หรือว่าเราตั้งใจจะเจริญธัมมานุสติกรรมฐาน นี่เป็นการคุมกำลังใจนะ ก็ภาวนาว่าธัมโม หรือว่าตั้งใจจะเจริญสังฆานุสติกรรมฐาน ก็นึกในใจว่าสังโฆ ถ้าขณะใดจิตยังอยู่ในคำว่าพุทโธก็ดีธัมโมก็ดีสังโฆก็ดีตามที่เราต้องการ ก็ขณะนั้นก็ชื่อว่าจิตของท่านมีสมาธิอารมณ์จิตมารวมตัว ใช้ได้ ตอนนี้สมมติว่าถ้าเราอยากจะเอาทั้งสามอย่างจะได้ไหมสมมติถ้าท่านจะถาม ผมก็ตอบว่าได้ภาวนาไปเลยพุทโธธัมโมสังโฆพุทโธธัมโมสังโฆว่าเรื่อยไป ไม่ต้องออกเสียงนึกในใจเป็นสำคัญ นี่เป็นการควบคุมกำลังจิตให้ทรงตัว ขณะใดที่เรายังภาวนาว่ายังไงก็ตาม ขณะนั้นถ้าอารมณ์อื่นไม่เข้ามายุ่งกับจิตขณะนั้นชื่อว่าจิตของเรา ทรงสมาธิในอนุสติอย่างใดอย่างหนึ่งหรือว่าทั้งสามอย่างตามที่เราต้องการ อันนี้เป็นผลอันหนึ่งที่เรามีความประสงค์ต้องการให้จิตทรงตัว แต่การที่จิตทรงตัวอย่างนี้สามารถทรงได้ตามอารมณ์จะนั่งอยู่จะยืนอยู่จะเดินอยู่จะนอนอยู่ หรือว่ากำลังคุยกับเพื่อนอยู่กำลังทำงานอยู่ จิตก็ทรงอยู่ในคำพุทโธหรือว่าธัมโมหรือสังโฆหรือว่าทั้งสามอย่าง ก็ชื่อว่าจิตของท่านมีอารมณ์เป็นฌาน คำว่าฌานแปลว่าเพ่ง คำว่าเพ่งก็แปลว่านึกไว้ <coughs> จิตนึกไว้จิตคุมอารมณ์ไว้เพียงเท่านี้เป็นการคุมจิต นี่การภาวนาว่าพุทโธธัมโมสังโฆนี่ถ้าจะพูดกันตามแบบจริงๆที่พระพุทธเจ้าทรงประสงค์ยังไม่ถูกต้องนัก แต่ว่าถูกเข้าไปส่วนหนึ่งคือสามารถควบคุมอารมณ์ใจไม่ให้กระสับกระส่ายไปสู่อารมณ์อื่นนี่มีความสำคัญมากต้องพยายามทำเมื่อสามารถควบคุมอารมณ์อย่างนี้ได้ทรงตัวตามสมควร ก็ใช้อารมณ์คิด คิดเพื่อปลูกศรัทธาความเชื่อในพระพุทธเจ้าความเชื่อในพระธรรมความเชื่อในพระสงฆ์ ว่าพระพุทธเจ้าที่เราควรจะเคารพนับถือนั้นท่านดีแบบไหน พระธรรมที่เราควรจะเคารพนับถือท่านมีอะไรดี พระสงฆ์ที่เราควรจะเคารพนับถือท่านมีอะไรดี ตอนนี้ต้องใช้ปัญญา ก็ก็หมายความว่ายังเจริญอยู่ในอนุสติทั้งสามรายการนั่นเองยังไม่ใช่วิปัสสนาญาณ <coughs> เราก็มาคลำความดีของพระพุทธเจ้าก่อน ว่าพระพุทธเจ้าท่านดีตรงไหน ทำไมเราจึงต้องนับถือพระพุทธเจ้า อันดับแรกเราก็มองไปดูประวัติของพระพุทธเจ้าเสียก่อน ว่าความจริงเดิมทีนี่พระพุทธเจ้าเป็นลูกของใคร เป็นลูกของยาจกเข็นใจที่ไม่มีอะไรจะกิน และก็มาบวชเพื่ออาศัยเลี้ยงชีวิตจากการชาวบ้านสงเคราะห์ในการให้ข้าวให้น้ำอย่างนั้นหรือ หรือว่าพระพุทธเจ้าท่านเป็นอะไร ประวัติความจริงของพระพุทธเจ้าก็คือเป็นลูกชายของพระมหากษัตริย์ และในเวลานั้นที่ก่อนจะออกบวชก็ทรงเป็นกษัตริย์แทนพระราชบิดา ในเมื่อพระพุทธเจ้าท่านเป็นกษัตริย์และท่านออกบวชทำไม กษัตริย์มีเงินทองมากมีอำนาจวาสนาบารมีมาก ก็ใคร่ครวญไปดูตามประวัติของพระองค์ พระองค์ที่ออกบวชไม่ใช่หวังความเป็นผู้เลิศ แต่ว่าต้องการจะหนีวัฏสงสารคือความเกิดแก่เจ็บตายที่ไม่รู้จักสิ้นสุด ที่มันเต็มไปด้วยความทุกข์ ต้องการจะหนีแต่การจะหนีทุกข์แบบนั้นถ้าอยู่ในฐานะเป็นฆราวาสเป็นผู้ครองเรือนอยู่ไม่ได้ องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงหนีออกบวช บวชแล้วก็ทรงทรมานกายไปเป็นลูกศิษย์ลูกหาเข้าหลายสำนัก ตลอดจนกระทั่งออกมาบำเพ็ญได้ตนเอง ตอนนี้ก็เห็นใจพระพุทธเจ้า ว่าไม่ได้บวชเพื่อหวังให้ชาวบ้านเลี้ยงท่าน ท่านบวชเพื่อหวังการสงเคราะห์ชาวบ้าน ต่อมาแล้วก็คิดต่อไป ว่าก่อนที่องค์สมเด็จพระจอมไตรจะเป็นพระพุทธเจ้านั้นทำยังไงถึงได้เป็นพระพุทธเจ้า การทรมานตัวตามแบบพราหมณ์พระองค์ไม่ได้สำเร็จมรรคผล มาตอนหลังพระองค์สมเด็จพระทศพลตัดสินพระทัย ว่าต้องใช้กำลังใจเป็นสำคัญ วันนั้นมีหญ้าคาแปดกำซึ่งพราหมณ์ถวาย วางไว้ที่ต้นภายต้นโคนต้นอัศพฤกษ์โพใบ นั่งหันหลังพิงต้นไม้หันหน้าไปทางทิศตะวันออก ตั้งจิตอธิษฐานว่าถ้าเราไม่ได้สำเร็จพระสัมมาสัมโพธิญาณเพียงใด เราจะไม่ลุกจากที่นี้แม้แต่เลือดและเนื้อจะเหือดแห้งไปก็ตามที ชีวิตตินทรีย์จะตายก็ช่าง ถ้าผลที่เราไม่พึงหวังจะพึงได้ยังไม่ได้เพียงใดเราจะไม่ลุกจากที่นี้ นี่กำลังใจขององค์สมเด็จพระจินสีในข้อนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทจงจำและต้องปฏิบัติตาม ว่าจะทำกรรมฐานกองใดก็ตามให้มีความเข้มแข็งอย่างนี้ว่ามันตายก็เชิญตาย ถ้ามันไม่ได้ตายเสียดีกว่า ถ้าจิตลงตัดกำลังใจแบบนี้แล้วก็ไม่ว่ากองไหนแล้วได้หมด แล้วได้ไม่ช้า นั้นหลังจากนั้นมามาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงบรรลุอภิเษกสัมมาสัมโพธิญาณ ได้มรรคผลแล้ว องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วเวลาจะเทศโปรดใครไม่ได้เคยคิดถึงเครื่องกัน ใครจะถวายไม่ถวายไม่สำคัญพระพุทธเจ้าเทศหมดเทศโปรดเพื่อเป็นการสงเคราะห์ให้เขามีความสุขกันจริงๆ อันนี้ตอนหนึ่งเป็นความดีที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเราควรจะน้อมใจเข้าไปเคารพในท่าน และประการที่สองธรรมะที่องค์สมเด็จพระทรงทันทรงสอน ก็สอนเพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุข ไม่ได้สอนเพื่อการเบียดเบียนซึ่งกันและกัน สอนให้หลีกเลี่ยงการเบียดเบียนซึ่งกันและกันถ้าใครปฏิบัติตามท่าน คนนั้นก็มีความสุขถ้าโลกทั้งโลกนี้ปฏิบัติตามท่านได้จริงๆโลกนี้จะเต็มไปด้วยความสุข ประมวลความสอนของพระพุทธเจ้าโดยย่อแล้วมีสามอย่าง หนึ่ง ทรงสอนให้ละความชั่วทั้งหมด สอง เมื่อละความชั่วแล้วให้ประพฤติความดีทุกอย่าง สาม ทำจิตใจให้ผ่องใสจากอำนาจของกิเลสสามรายการคือโลภะโทสะโมหะ อารมณ์จิตจะบริสุทธิ์ ถ้าคนทุกคนตามทำแบบท่านทั้งหมดว่าทุกคนไม่ทำความชั่ว ทุกคนทำแต่ความดีโลกนี้จะเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ และทุกคนมีแต่อารมณ์แจ่มใสไม่มีอารมณ์ขุ่นมัว ไม่ตั้งท่าพิฆาตเกรงฆ่าก็หากัน ทุกคนมีแต่น้ำใจชื่นบานคนทั้งหมดในโลกจะมีความสุขและความทุกข์ เราก็จะเห็นได้ว่าพระพุทธเจ้าสอนให้คนทุกคนมีความสุขไม่เลือกชั้นวรรณะไม่เลือกฐานะไม่เลือกความรู้ไม่เลือกตระกูล อันนี้จัดว่าเป็นความดีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นี้สำหรับพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ดีตรงไหนนะ คำสอนเป็นพระธรรม อย่างที่ท่านบอกว่าจงละความชั่วเสียทั้งหมด ความชั่วนั้นมันมีหลายอย่าง เอากันอย่างย่อๆอย่างย่อๆที่เราพอจะคิดเห็นได้ง่ายๆอย่างศีลห้าประการ ท่านบอกว่าพวกท่านนั้นหลายจงอย่าพิฆาตเข่นฆ่าซึ่งกันและกัน จงอย่าทำร้ายซึ่งกันและกัน จงมีจิตเมตตาปราณีมีความรักซึ่งกันและกัน ต่างคนต่างรักกันต่างคนต่างไม่เป็นศัตรูกันต่างคนต่างไม่เป็นไม่ทำร้ายซึ่งกันและกัน ลองพิจารณาดูคำสอนตรงนี้สิว่าดีหรือชั่ว คนทุกคนยิ้มแย้มแจ่มใสเข้าหากันเป็นมิตรเป็นที่รักสนิทซึ่งกันและกัน และคำสอนแบบนี้ดีหรือไม่ชั่วคนรักกันไม่ฆ่ากันไม่ทำร้ายกันทุกคนก็มีความสุข นี่เป็นพระธรรมตอนหนึ่งที่พระพุทธเจ้าทรงสอน และสอนระยะต้นเสียด้วย ข้อที่สองตัวเธอทั้งหลายจงอย่ายื้อแย่งทรัพย์สินซึ่งกันและกัน อย่าลักอย่าขโมยทรัพย์สินกันทรัพย์ของใครก็เป็นของคนนั้น ทุกคนจงมีสันโดษยินดีในทรัพย์สินที่ตนหามันได้โดยชอบธรรม ก็ลองนั่งนึกดูที่ว่า คำสอนตรงนี้ดีหรือไม่ดี เป็นปัจจัยของความสุขหรือว่าเป็นปัจจัยของความทุกข์ที่ไม่ต้องระวังรักษาทรัพย์สินที่ตนหามาได้ หามาได้เท่าไรบ้านช่องไม่ต้องมีประตูไม่ต้องมีหน้าต่างไม่ต้องมีที่เก็บทรัพย์กองไว้ที่ไหนก็ได้ไม่มีคนลักไม่มีคนขโมย โลกจะมีความสุขหรือว่าโลกจะมีความทุกข์ทุกข์ว่ามีความทุกข์ นี่อันดับที่สามอย่ายื้อแย่งคนรักซึ่งกันและกัน คนที่เรารักเราไม่มีใครเขาอยากให้เขาแย่งกัน ถ้าเราต่างคนต่างเคารพในสิทธิอย่างนี้โลกจะมีความสุขและมีความทุกข์ แล้วท่านทั้งหลายจงอย่าพูดวาจามดเท็จมันเป็นเครื่องสะเทือนใจทำลายประโยชน์ จงอย่าพูดคำหยาบเป็นเครื่องทำลายใจให้ไม่สบาย อย่าส่อเสียดยุยงส่งเสริมให้เขาแตกกัน อย่าพูดวาจาสำรากที่เรียกว่าวาจาเพ้อเจ้อให้เป็นเครื่องสะเทือนใจ ทุกคนจงมีแต่วาจาจริงมีวาจาอ่อนหวาน แล้วมีกล่าวแต่วาจาที่เป็นประโยชน์สร้างความสดชื่นให้แก่บุคคลได้สดับด้วยวาจาที่ไพเราะ ถ้าทุกคนทำได้อย่างนี้ทั้งหมดอารมณ์ใจของคนในโลกนี้จะมีความสุขและมีความทุกข์ ข้อสุดท้ายองค์สมเด็จพระจอมไตรบอกน้ำเมานะเธอ กินเข้าไปแล้วไม่ขาดสติสัมปชัญญะมันทำให้มีโรคภัยไข้เจ็บทำลายเกียรติยศเกียรติศักดิ์ทำลายทรัพย์สิน ร่างกายจะประกอบไปด้วยโรคร้ายเธอจงเว้นเสีย และน้ำเมาสามารถจะสร้างความชั่วได้ทุกอย่าง ถ้าทุกคนไม่ดื่มน้ำเมา ทรัพย์สินที่ต้องเสียไปเพราะน้ำเมาวันละกี่บาท ถ้าวันละหนึ่งบาทปีหนึ่งก็สามร้อยหกสิบห้าบาท ถ้าวันละสิบบาทปีก็สามพันหกร้อยห้าสิบบาทมันน้อยอยู่นักเลย แล้วก็เรื่องร้ายทั้งหลายมันก็ย่อมเกิดขึ้นจากคนเมา นี่ถ้าคนทั้งโลกไม่เมาเสียจริงๆโลกจะมีความสุขและมีความทุกข์ เราจะเห็นได้ว่าคำสอนพระพุทธเจ้าส่วนย่อแล้วน้อยนิดนิดเดียวเพียงเท่านี้ข้อต้น ที่องค์สมเด็จพระทศพลเรียกว่าพระธรรม เป็นปัจจัยนำความสุขให้เกิดกับเราถ้าเราปฏิบัติได้นี่เป็นความดีของพระธรรมโดยย่อ สำหรับความดีของพระสงฆ์นี่เรามานั่งคิดหาความดีให้พบ ว่าพระสงฆ์น่ะดีตรงไหนเขาว่าพระสงฆ์นี่เป็นมารสังคม ทำลายความสุขของชาวบ้านยื้อแย่งทรัพย์สมบัติของชาวบ้านชาวบ้านเขาจะมีกินมีใช้พระสงฆ์ก็มาแย่งไปกินไปใช้สมด แต่เนื้อแท้จริงๆว่ากันให้ตรง ว่าสาวกขององค์สมเด็จพระบรมสุคตเอากันที่เป็นพระอริยเจ้า สำหรับที่เป็นปุถุชนผมยังไม่รับรอง เอากันที่เป็นพระอริยเจ้าว่าท่านดีตรงไหน เราก็ย้อนหลังไปสักนิดหนึ่ง ว่าหลังจากนี้ถอยหลังไปกี่พันปีที่องค์สมเด็จพระจินสีทรงปรินิพพานแล้ว ถ้าหากว่าองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วสอนในคราวนั้น ถ้าบรรดาพระสงฆ์ท่านหลายทุกท่านไม่รวบรวมคำสอนขององค์สมเด็จพระชินวรไว้ คำสอนประเภทนี้จะตกทอดมาถึงเราได้ยังไง อันนี้ก็เป็นปัจจัยอันหนึ่งที่เป็นความดีของพระสงฆ์ ที่พยายามรวบรวมความคำสั่งและคำสอนขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าไว้เพื่อพวกเราที่ได้ประพฤติปฏิบัติ เมื่อรวบรวมขึ้นแล้วท่านเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ ขยายเขตกันไปแบ่งทางกันไปองค์พวกนี้ไปทางนี้พวกโน้นไปทางโน้นพวกนั้นไปทางนั้น ช่วยกันนำเอาธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระทรงทัน ไปแจกจ่ายแก่บรรดาท่านพุทธบริษัทโดยไม่มีค่าจ้างรางวัลใดๆทั้งหมด ธรรมใดที่องค์สมเด็จพระบรมสุคตทรงสอนมาแล้วท่านปฏิบัติด้วยและได้ผลดี ก็นำเอาธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระจินสีมาสอนเรา พระอริยสงฆ์ทั้งหลายเป็นที่ชื่นใจของบุคคลได้พบได้เห็น อันนี้เป็นความดีของพระสงฆ์นี่เราพูดถึงพระอริยสงฆ์นะ พระอริยะนะถ้าไม่มีไอโลกีวิสัยที่ทำลายจิตใจของบุคคลให้มีความทุกข์ จะเปรียบประชาชนอันนี้ไม่มีในพระอริยเจ้า มีอย่างเดียวตั้งใจสงเคราะห์ประชาชน แล้วดีไม่ดีประชาชนก็ใช้พระเกินพอดีเหมือนกัน พระมีหน้าที่บำบัดทุกข์บำรุงสุขให้แก่บรรดาท่านพุทธบริษัททางใจ หมายความว่าแนะนำให้ประพฤติดีประพฤติชอบตามพระธรรมธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งและสอนมา แต่แต่ว่าชาวบ้านบางทีก็ใช้เกินไป อยู่ๆก็บอกหลวงพ่อลดน้ำมนต์ที่เถอะไม่สบายเอาพระสงฆ์ก็ลดให้ตามใจเขาเพื่อเป็นการสร้างความสุขใจให้เกิด ดีไม่ดีก็หลวงพ่อเนี่ยของหายช่วยดูให้ทีเถอะเอาหลวงพ่อก็ทำนี่หลวงพ่อฉันดีนะแต่หลวงพ่อฉันเลวก็ถามแทมทำสนองเสน่ห์ให้โดยเสร็จยันนี้ไม่ใช้ เอาหลวงพ่อฉันดีดีไม่ดีก็ลากหลวงพ่อไปที่โน่นลากหลวงพ่อไปที่นี่หลวงพ่อก็ไป ไอ้ที่ไปนั่นเนี่ยเขายังไม่ได้ตั้งราคาให้เขาจะให้เงินให้ทองหรือเปล่าไม่ได้ตกลงราคากัน ไปเขาจะให้ก็ได้ไม่ให้ก็ได้ก็ไม่ได้ว่าอะไร ไปเพื่อรักษากำลังใจของบรรดาแต่พุทธบริษัทให้มีความสุข แล้วนำเอาธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้ามาสอนให้โดยไม่คิดมูลค่าใดๆเพื่อจะต้องการให้บรรดาประชาชนนั้นหลายมีความสุขตามที่พระพุทธเจ้าต้องการ นี่เป็นความคิดส่วนหนึ่งที่บรรดาแต่พุทธบริษัททุกท่านที่จะเจริญในอนุสติทั้งสามประการ คือทำได้สองอย่างคือปักอารมณ์ทรงอารมณ์ให้ทรงตัวได้แก่ภาวนาว่าพุทโธหรือว่าธัมโมหรือว่าสังโฆ แต่ตอนนี้จิตยังไม่ซึ้งพอถ้าใจซึ้งพอก็ต้องน้อมนึกไปถึงความดีของพระพุทธเจ้าทุกด้าน ที่พูดนี้มาเป็นส่วนน้อยเป็นตัวอย่าง นึกถึงความดีถึงว่าทำคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า นึกถึงความดีของบรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายที่เต็มไปด้วยความเสียสละ ตั้งใจให้โลกมีความสุขตามที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนไว้ พยายามใคร่ครวญไปด้วยอำนาจปัญญา หาตามความเป็นจริงอย่าสร้างภาพพิเศษขึ้นมา มันจะเกินความจริงจะทำลายศรัทธา หาจุดให้พบจุดที่จะพึงหาก็คือพระอริยสงฆ์ พระธรรมและพระพุทธเจ้าสำหรับพระสงฆ์ยังไม่ใช่พระอริยเจ้ารับฟังก็ได้เหมือนกันแต่ไม่แน่นัก ต้องเอาพระอริยเจ้าเป็นสำคัญสร้างความดีให้เกิดขึ้นสร้างศรัทธาให้เกิดขึ้นด้วยเหตุด้วยผลด้วยปัญญา จิตใจของบรรดาท่านทั้งหลายก็จะจับจับมั่นอยู่ในคุณพระรัตนตรัยทั้งสามประการ เธอมีความความเคารพด้วยความจริงใจในพระพุทธเจ้าในพระธรรมในพระสงฆ์ก็ชื่อว่าท่านมั่นคงในไตรสรณาคมทั้งสามประการ เพียงเท่านี้ก็เป็นปัจจัย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในผลที่ได้บรรลุพระโสดาปัตติผล และก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะเข้าทำจิตเข้าถึงอรหัตผลในเบื้องหน้า อรบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายโดยทุนนาโดยเวลาก็เกินไปนิดหนึ่งแล้ว สำหรับวันนี้ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้